สวัสดีค่ะ แนวทางเลขเด็ดฮานอยนะคะ รวมทุกนอยเลยนะคะ ของวันที่ 22 กันยา 2565 มาแล้วนะคะ เมื่อวานเข้า 37 67 และ 14 ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ 14 เนี่ยเข้าพัฒนานะคะ ส่วน 37 เข้าไป 2 รอบนะคะ เข้า VP และเข้าสามัคคีนะคะ 67 เข้าพิเศษนะคะ สำหรับสายรูดก็เข้ากันปังๆเลยนะคะ รูด 3 เข้าพิเศษ เข้าสามัคคี เข้า VIP ค่ะ ส่วนรูด 7 นะคะ เข้าสามัคคี เข้านอยและเข้า VIP นะคะ เรามาดูของวันนี้กันเลยนะคะ 2 ตัวนะคะ อย่าลืมกลับกันด้วยนะคะ เลขแรกนะคะ 25 ค่ะ 32 34 74 75 78 82 และ 83 ค่ะ มี 8 ตัวเท่านั้นนะคะ เลือกนอยไหนนำไปเล่นได้เลยค่ะ สำหรับ 3 ตัวนะคะ อย่าลืมเล่น 6 กลับนะคะ เลขแรกนะคะได้แก่เลข 2 7 5 5 3 4 และ 3 8 2 มี 3 ตัวเท่านั้นค่ะ ชอบเลขไหนจับได้เลยค่ะ สำหรับสายเบิ้ลนะคะ ให้ 3 ตัวเช่นเดียวกันค่ะ ตัวแรกได้แก่เลข 6 6 7 7 และ 88 ค่ะ มี 3 ตัวใครชอบเบิ้ลก็ตามได้ค่ะ สำหรับสายรูดนะคะ รูดเข้าทุกวันอยู่แล้วค่ะ ก็ให้ 2 ตัวเท่านั้นนะคะ ได้แก่เลข 2 นะคะและ 8 ถ้าใครไม่มั่นใจเลขที่เจาะให้นะคะ จับรูดได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดปนุษก็จบลงแล้วนะคะ ขอให้ฮานอยนะคะ แตกทุกวันทุกรอบนะคะ ซื้อตัวไหนก็ขอให้ถูกรางวัลกันนะ ขอบคุณนะคะ ใครที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะในการแชร์เลขครั้งต่อไปนะคะ จะได้เฮงๆปังๆกันทุกวัน ไปแล้วค่ะ